เอออันยองมันเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูมุมมองมุมมุมมองอันยองหน่อยใครไปดูตามผมได้นะ ตำรวจอะหาดูพวกตำรวจเดี๋ยว อันยองคือคนนี้ครับอันยองเนี่ย A N N เนี่ย
สองห้าอันยอง
ช่องนี้นะ A N N Y E O N G เนี่ยอันยองเนี่ย เว้ย
โซนไปดูยังอ่ะไอ้พาวพาวเลซายอ่ะ
ยังครับ
บ้าจัด
ศูนย์
ไหนดูดิวะอุ้ย
แถวสอนอ
ไอ้เหี้ยแม่งไล่อย่างนี้เลยอะ
ไม่เจออะไรใช่ไหม
ห้าแยกสอนอสี่แยกสอนอ
อุ้ยคมจัด
ผ่านหน้าสอนอไป
ตึง
ย้อนกลับสอนอย้อนกลับสอนอ ย้อนกลับหน้าสอนอเลี้ยวขวา ร้านตัดผม
อุ้ย
อืออือนี่หลุดนะ
แบ่งเล่นนอกเมืองด้วยนะ
บนเขาโคเคนมีเคส
นี่หลุดนะนี่หลุดนะ
โอเคลำสี่นะพี่
สวย ใครวะ
ยังไม่หลุดโหคนเคสดีจัด
ผมไปรางแลนเขียวอะ
ใครวะโอเคจ้านะ
กำลังกลับเข้าเมือง
นี่หลุดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยหลุดว่ะ
มีไฟกันตรง
ไปเลยครับปล่อยไปเลยเรื่องไฟเราไล่เคสอุ้มครับ
เฮ้ยไมเซ็ตดีจัดปล่อยเรื่องไฟไล่เคสอุ้ม
โอ้โหน้อง ขนาดนี้
มะพร้าวเคสหนึ่งนะพี่
อันยองให้คมว่ะ
สิบสองชิงธงครับ
อะ
อืม
อะไรนะ
มันใช่เหรอพี่
ยี่ห้าร่วมครับชิงธง
ฮะ
เมื่อกี้เอากดเทสถูกแล้วเพราะว่าไม่งั้นผม
ครับ
แต่ผมตามไม่เจอ
แต่ตีสอง
สองห้ามร่วมชิงธงไปใส่บินครับคนละห้าแสน
ใช่ครับ
เพราะว่าผมจะไปเมื่อกี้มันไปได้สามแยกนะบนซ้ายขวา
ขอดูอันยองไล่ก่อน
ตอนนี้มีในเมืองมีเคสไหม
คือถ้ามันตรงยาวก็คือเรียบร้อยเลยโดนอาวัน
แบ่งมานอกเมืองก็ดีนะอีกแล้วแลนส้มที่เดิมอีกแล้ว
กำลังไปดูมะพร้าวให้นะ
แลนส้มนะ ใช่เขาขึ้นที่เดิมเหรอพี่
อ๋อมันมาเคสผมนี่หว่าอันนี้
ฮัลโหลกูอยู่ในเมืองไมจี
มันขึ้นยังไงมันอยู่ข้างบนสุดเหรอหรือว่าไง
ได้นะอันยองแบบ
เฮ้ยมาเคสผมจริงว่ะ
ว่าอยู่ชั้นสอง
อันนี้ขออนุญาตดูนะ เฮ้ย
นี่นะ
เอาดิมึงบินขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
เรือนนะตึกเรือนนะพอมา
ไม่ตายไม่ตาย
เหี้ย
ตายไม่ตาย
อะไรอ่ะ
มีฮอมีตำรวจคันหนึ่ง
ใช้ไอ้นี่ยิง
เอาตำรวจไล่แล้วขออนุญาตดูดูจอ เฮ้ย เฮ้ยหมอมึงเปรี้ยวเกินหมอ หมอเปรี้ยวเกินหมอ เฮ้ยหมอเปรี้ยวเกิน มันจะเอาเย็นยองขึ้นมา ไอ้เหี้ยเอาดีดิ อย่าบอก
มีฮอตรงกูนะ
โอ้ยเม็ดเดียวเหี้ยเม็ดเดียวล่วง ไอ้เว้ย โว้ย เหี้ยเว้ยจริง เหี้ยยอมเม็ดเดียวล่วงไอ้สัตว์ ลูกซองสองก่อนรอดู เชี่ย ของจริงไอ้สัตว์ เชี่ยมือดีเดี๋ยวมันเฮดในวันนี้ เอ้ยโดนล็อกได้ไงอ่ะหมอหมอลวนลวนลวนอันยองอันยอง อ้าว เอาคุณเก็บล้อเพื่อน เอาคุณเก็บแล้วเหรอเอาดียอง เอ็มบอดร้านเดย์ควิกมึงยังใช้อยู่อีกเหรอวะ
เอ็มฟอร์ดก็เฮียแล้วมึงมาเช็คเลยวะฮะไอเวน
ที่ไอ้คุณร้องเนี่ยช็อตเมื่อกี้เม็ดเดียวอ่ะ
เอาใช้เอ็มบอดเหรอเนี่ยเอา
อ่ารบกวนเคลียร์ เอ็ม เค ทู ด้วยนะครับ
ว้ายเอ็ม เค ทู ไปแล้วเด้อ
ไปเลยหมอไปเลยหมอ
คุณไปไปเด้อเพื่อนเด้อ ไอ้กูรอดนะกูรอดนะ มีใครมารับไหมอยู่ร้านส้ม
ก่อนปะ
มารับได้ป่ะอยู่ร้านส้ม มารับได้ไหมอยู่ร้านส้ม
เดี๋ยวไปพี่บอล
มารับหน่อยแอบอยู่เดี๋ยวจะกูจะรีบไปไล่ช่วยเคสเพื่อน ขอช่องอันยองหน่อยอ่าช่องเมื่อกี้ครับ
โอเคนะพี่
เก่งครับเก่งเก่ง
ไปกำลังไป
ผมจัดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกช่องนะไปดูได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกช่อง ช่องชื่อว่า A N N Y A N N Y E O N T อันยอง ดูดูเมื่อกี้ ใครใครพิมพ์ได้ก็แบบเฮ้ยมารับยังมารับยังมารับยัง
กำลังจะถึงแล้วพี่